นะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาคุยกันต่อเรื่องเวรเรื่องกรรมนะคะ บางทีไปยุ่งเรื่องเพื่อนนะเขาก็ ไปยุ่งเรื่องเพื่อนน่ะดีแล้ว นะมันมี มันมีแบบว่าคือจังขออนุญาตเอ่ยถึงนะคือจังแอดสอดเนี่ย คุณสอดรู้สอดเห็นเนี่ยเพิ่นว่าต่อไปจะไม่ยุ่งเรื่องใครแล้วตอนแรกก็งงว่ามีอะไรทำไมทำไมไม่ยุ่งเรื่องใครวันนี้เข้าใจแล้วนะคะ คือแบบว่า มันมีมันมียูทูบเบอร์ที่แบบเขา เขาอยู่ฝั่งแม่น้องชมพู่ แล้วเขาก็มาดราม่ากันนะ ไอเราก็ไม่อยากให้เขาทะเลาะกันใช่ไหมเพราะเราก็อยู่ฝั่งเดียวกันนะนะเออ เราก็เลยบอกว่าอย่าไปทะเลาะกันเลยเราก็ว่าอย่างนี้นะ แล้วเขาก็มาสวนว่า ใครเขาออกความคิดเห็นครับพะนะ สรุปว่ากูผิดใช่ไหม <laughs> พี่ก็เออพี่ก็ไม่ยุ่งแล้วทีเนี้ย พี่จะไปกดไลค์ให้อย่างเดียวแล้วไม่ออกความคิดเห็นแล้วไปออกความคิดเห็นกับผิดพี่น้องเอ้ยอย่าไปยุ่งเรื่องเพื่อนดีนะ อืมเข้าใจแล้ว <laughs> คือปรารถนาดีว่าไม่อยากให้ทะเลาะกันนะนะก็เลยบอกเอออย่าไปรบกันเลยให้อภัยได้ก็ไปไปเถอะก็ว่าเขาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็มาสวนเอาว่า ใครขอความคิดเห็นพะนะ อืมน่าจาเลยนะคะ คือว่าง่ายๆว่าอย่าไปเสือกเรื่องเพื่อนนะคะให้สัญญา <laughs> จะไม่เสือกเรื่องของใครแล้วนะคะทุกคน <laughs> โอเคอย่างเดียว จะด่ากันยังไงก็ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ <laughs> อืมนะคะ ทีนี้ต่อจากเมื่อวานใช่ไหมว่าเออ เราแบบว่าแม่เราก็ทำกับเราแบบนั้นเราก็เลยไม่ค่อยรักแม่ แบบว่า บอกตรงๆเลยไม่รักแม่วันนั้น อืมไม่ไม่รักแม่ ไม่รักแม่ แต่ว่า ถึงไม่รักแต่ก็ให้ตังค์ อืมเป็นคนที่ ให้ทุกอย่างกับแม่ได้เท่าที่ปัญญาอันน้อยนิดจะหาให้ได้ นะคะ อันที่หนึ่งก็ซื้อบ้านให้แกอยู่นะ เมื่อสามสิบปีที่แล้ว นะ เมื่อยี่สิบ ขอโทษค่ะเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ว ซื้อบ้านแสนกว่าบาทให้แม่อยู่แต่ถามว่าเงินแสนกว่าบาทนี่เงินเองนะเฮ้ยไปกู้เขา <laughs> อืมนะคะไปกู้เท่าแก่เท่าแก่ให้ อืม เรื่องมันยาวอีกแหละเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องเท่าแก่อีกโอ้เยอะ ประวัติเยอะ นะ ก็นั่นแหละไปซื้อบ้านให้แม่อยู่ ก็คือแม่ก็ได้อยู่บ้านราคาแสนห้าหมื่นบาท คนอีสานสมัยก่อนถ้าได้แต่อยู่บ้านราคาหลังเป็นแสนนี่ถือว่า ไม่ธรรมดานะคะ คือแม่พี่เนี่ยเป็นคนจน อืม ครอบครัวพี่เป็นคนที่ที่จนมาก แม่ไปไหนมาไหนก็คือแบบ ไม่มีใครอยากคุยกับแม่หรอก เพราะว่าเขากลัวแม่ไปขอข้าว <laughs> กลัวแม่ไปยืมตังค์อะไรแบบนี้นะ นั่นแหละ พอเราจบป หก เรายังไม่จบป หก อ๋อ เรากำลังสอบไล่ป หกนี่แหละ พ่อเราตาย นะ พ่อตาย พ่อตายยังไงเดี๋ยวค่อยเล่า ทิ้ง ทิ้งไว้ก่อน บ้านเฮาเอิ้นหยังก็บือไว้ก่อนบ่ คือเล่น เล่นมักเตยนี่นะ แล้วก็บือไว้ <laughs> เออ แล้วก็ทีนี้ พ่อตายแม่ตั้งท้องอยู่ แปด แปดเดือน แม่ตั้งท้องน้องสาวเรา แปดเดือน ทีนี้ ใครจะช่วยหา ข้าว แม่ก็ไปไม่ได้ แม่ท้องโย้แล้วนะ ก็เรานี่แหละ ไปหาหน่อไม้ไปแลกข้าว นะคะ ตาม ตาม ตามน้าไป เออ อันนี้ไม่ใช่ประเด็น ตัดไปก่อน เราคุยเรื่องกรรม นะคะ ได้เสร็จปุ๊บทีนี้ก็ กรรมมันก็จะติดมาว่า ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ณ ตอนนั้น นะ มีแฟนก็แฟนไม่รัก อืม แฟนเราไม่รักเรานะ ตอนที่เราไม่รักแม่เรา นี่คือวิบากกรรม ที่คนบางคนบอกว่า ทำไมชีวิตนี้ถึงไม่เคยสมหวังในความรัก ให้พึงสังวรไว้เลยว่า คุณไม่รักแม่คุณใช่ไหม คุณดื้อกับท่านใช่ไหม คุณพูดไม่ดีกับพ่อแม่ใช่ไหม โดนทุกคนนะ สวรรค์ไม่เข้าข้างคนที่อกตัญญู ทำไมพี่จึงมาพูดเรื่องนี้ นะ พี่ไม่ได้มาพูดหวังว่าให้ทุกคนเกลียดแม่พี่ หรืออะไร หรือ พี่ก็ไม่ได้หวังว่าให้ทุกคนมาบอกพี่ว่า เอ้า มึงจะเอาเรื่องส่วนตัวมาพูดทำไม อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะคะ ส่วนใครจะว่าพี่ยังไง พี่ไม่ว่า นะคะ อืม แล้วแต่ แต่พี่หวังว่าสิ่งที่พี่ถ่ายทอดในทุกวันนี้ก็คือให้เป็นอุทาหรณ์หรือเป็น เป็นบทเรียนหรือเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นครูก็ได้ เออ คอยเตือนคอยสอนทุกคนว่า อย่าเกลียดพ่อแม่ ไม่ว่าพ่อแม่จะทำอะไรไม่ดีกับเรายังไง เราก็ไม่มีสิทธิ์ หน้าที่ของเราคือทดแทน กตัญญู ดูแล พูดกับพ่อแม่ดีๆ แล้วคุณจะเจริญรุ่งเรือง ถ้าคุณพูดกับพ่อแม่ไม่ดี คุณจะต้องเจอวิบากกรรมเหมือนพี่ พี่เหมือนว่ายน้ำอยู่กลางมหาสมุทร ไม่ถึงฝั่งสักที ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ถามว่าทุกวันนี้พี่สำเร็จไหม พี่ก็ยังไม่สำเร็จ แล้วพี่รักแม่พี่หรือยัง รักแล้ว แต่มันก็เหมือนจะสายเกินไป พ่อแม่พี่เสียแล้ว นะคะ แต่บางคนก็บอกว่า เอ้า พี่ก็ดูอยู่สบายดีนะ ใช่ อยู่สบายดี ถ้าเรารู้จักคำว่าพอ พอเพียงนะคะ ทีนี้ กรรมเนี่ย มันมาเล่นงานพี่ก็คือว่า แฟนพี่ไม่รักพี่ เราก็พยายามจะอยู่กับแฟนเราให้ได้ แฟนเราก็ไม่รักเรา เออ เขาก็ด่าเรา พูดกับเราแบบแรงๆ เขาบอกว่า ผมไม่เคยรักคุณ อ้าว ถามว่าพี่อยู่กับเขาไหม อยู่ <chuckles> อืม มันเหมือนกับแบบว่า เหมือนเขาแบบให้เรารักผู้ชายคนหนึ่ง แล้วผู้ชายคนนั้นไม่รักเราเลย เออ เขาให้เราเจ็บปวดนะ เออ นี่คือวิบากกรรมที่เราไม่รักพ่อแม่ เราไม่รักพ่อแม่ ผัวก็ไม่รักเรา เนี่ย ทุกคนจำไว้เลย อืม พี่ไม่รักแม่มาตลอดเลยนะ จนว่า แต่ถามว่า พี่ให้อะไรแม่บ้าง พี่ซื้อบ้านให้แม่อยู่ พี่ซื้อทองให้แม่ใส่ ก็ไม่เยอะหรอก ทองสองบาท ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ให้ทองแม่สองบาท อืม แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้ นะ น้องชายอยากบวช พี่ก็ซื้อเครื่องอัฐบริขารให้สี่ห้าพัน คือพี่จ่าย อ่า แต่ถามว่าพี่รักแม่ไหม เฉยๆนะ ตอนนั้นนะ เพราะมันไม่ ไม่รู้สึกผูกพัน แล้วเหมือนแม่อยากจะกอดเรา เราก็ไม่ให้กอด อืม เรา เราก็ไม่ให้แม่กอด เพราะว่า เรารู้สึกว่าเราไม่ผูกพันไง อืม ในวันที่เราอยากจะอยู่กับแม่ แม่ไม่เอาเรา มันก็เลยฝังใจมาทีเนี้ย ซึ่งพี่ก็เดินทางผิดมาตลอด และพี่ก็คิดผิดมาตลอด แม่ไม่รักเรา เราก็จะไม่รักแม่ เออ เราก็คิดแบบนี้ไง เราก็เลยทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ อืม แต่ทีนี้ก็มีช่วงหนึ่งที่ว่า น้องชายเขาบวชใช่ไหม น้องชาย ขออนุญาตนะคะ พูดไปหาไป ขอโทษค่ะ น้องชายพี่บวชมันก็บอกว่า อย่าโกรธแม่ได้ไหม อืม จะเหลือเวลาอีกสักเท่าไหร่ แต่ละคนบนโลกใบนี้ มันก็ว่า เออ พี่ก็ได้สติมาหน่อยนึง ได้สติเยอะไหม ไม่เยอะ <laughs> ได้นิดนึง จากที่แบบว่า ไม่พอใจแม่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่พูดกับแม่ อ่า แล้วก็ไม่พูดกับแม่เป็นปีเลยนะ อืม ไม่โทรหา ไม่พูด ไม่คุย เป็นปี นี่คือความเลวของพี่ พี่ยอมรับ แล้วหนึ่งปีนั้นพี่ก็เหมือนแหวกว่ายอยู่บนในกระทะทองแดง พี่ไม่เคยมีความสุข พี่มีแต่ความทุกข์ พี่มีแต่ปัญหา เออ ที่พี่เล่าว่าทองพี่หายสามบาทกับอีกสลึงหรือห้าสิบตังค์พี่จำไม่ได้นะ แต่สามบาทนะชัดเจน แต่ห้าสิบตังค์หรือสลึงเนี่ยพี่ไม่แน่แน่ใจ เป็นสร้อยคอห้าสิบตังค์หรือสลึง แล้วก็สร้อยข้อมือสามบาท อืม พี่มีแต่ความทุกข์ช่วงนั้น ช่วงที่แม่ไม่ ที่พี่ไม่พูดกับแม่ตัวเอง พี่จะบอกให้รู้ จนว่าน้องชายพี่บอกว่า เออ ไม่ให้โกรธแม่อะไรอย่างนี้ ให้พูดกับแม่ พี่ก็เลยไปพูด พี่ไปพูด พี่ก็ไปขอขมาแกนะ อืม ขอขมาแก อ่า ขอขมาครั้งที่หนึ่งก็ยังไม่สำนึกมากหรอก ขอไปอย่างนั้นแหละ ชีวิตก็ยังไม่ดีขึ้น จน เจ็ดปีที่แล้ว พี่อยู่มาจนอายุห้าสิบกว่า พี่เพิ่งรู้สึกมารักแม่เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว รักแม่สุดหัวใจและสำนึก แต่รู้ไหมว่ามันเหลือเวลาน้อยสำหรับแม่แล้ว แม่พี่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย เพราะแม่พี่สูบบุหรี่นะคะ เออ แต่แบบเป็นระยะสุดท้ายแล้ว แต่ก่อนที่จะรู้ว่าแม่เป็นมะเร็งคือพี่ พี่สำนึกสามปีนั้นน่ะ อ่า พอพี่สำนึกพี่รักแม่สุดหัวใจสามปีเนี่ย พอเข้าปีที่สี่พี่รู้ว่าแม่พี่เหลือเวลาอีกไม่นาน เกือบจะสายเกินไปเหมือนกัน วันนี้อาจจะไม่ ไม่มีสาระอะไรมากมาย แต่ว่า พี่จะพยายามรวบรัดตัด ตัด ตัดตอนว่า อยากให้ทุกคนน่ะ รักพ่อรักแม่ เราไม่มีสิทธิ์โกรธท่าน ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็แล้วแต่ ทุกอย่างในร่างกาย คือพ่อแม่เป็นผู้สร้าง แล้วที่หนักหน่วงคือแม่เรา อุ้มท้องเราเก้าเดือน กว่าจะคลอดเราออกมา อย่ามาพูดว่าพ่อแม่ไม่รัก ถ้าเขาไม่รัก เขาบีบจมูกตายตั้งแต่คลอดออกมาแล้ว คิดผิด คิดว่าแม่ไม่รัก นะคะ วันนี้พี่สำนึก พี่สำนึกวันนี้ แล้วพรุ่งนี้พี่จะมาเล่าเรื่องกรรมต่ออีก วันนี้เอาสำนึกก่อน พอพี่สำนึกนะคะ ก็เหลือเวลาไม่เยอะ แม่พี่ก็เป็นมะเร็งแล้วก็ นั่นแหละ เหมือนที่ทุกคนเห็นใน YouTube ที่พี่เอาโพสต์ขึ้นมาน่ะ นั่นคือวาระสุดท้ายของแม่พี่แล้ว แม่ก็ภาพที่เห็นนั้นก็คือ หลังจากนั้นภาพที่แก เอ่อ แกหายใจรวยรินนั่นก็คือแกสิ้นในวันนั้น แต่ภาพที่พี่ไปกราบแกที่หอมแก้มนั้นก็ สองอาทิตย์ แกอยู่ได้แค่สองอาทิตย์ แกก็ไป อืม แต่พี่ก็ ก็ดีใจว่าพี่สำนึก สำนึก สำนึกทัน พี่ก็เลย ก่อนที่ท่านจะสิ้นพี่ไปเอาเท้าแม่เหยียบ เหยียบกลางกระหม่อม แล้วพี่ก็ขอโทษ พี่ก็ขอโทษแบบ พี่ก็ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ แล้วพี่ก็บอก คิดในใจว่า จะไม่ ไม่ว่าแม่อีก อืม ถ้าหากเหมือนเมื่อวานที่พี่เล่าน่ะ คือพี่ย้อนอดีตให้ฟัง พี่ไม่ได้เล่าด้วยความแค้น แต่พี่เล่าไปร้องไห้ไป เพราะพี่สงสารตัวเองตอนนั้นน่ะ แต่จิตใต้สำนึกของพี่ตอนนี้พี่รักแม่ และพี่ก็เสียใจในสิ่งที่พี่ทำ เพราะว่าภายใต้อุ้งตีนนี้ถ้าไม่มีคนที่ชื่อแม่ ไม่ เราไม่มีวันนี้ จะด้วยยังไงก็แล้วแต่ บางคน พ่อแม่เขาสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้นะ มีสมบัติพระสถานให้ แต่เราต้องมาสร้างด้วยตัวเอง และต้องให้แม่ แม่อยากได้ทองก็ซื้อให้ อยากได้เสื้อผ้าสวยๆก็ซื้อให้ พี่ทำให้ ซื้อแหวนให้ ซื้อสร้อยข้อมือให้ ซื้อสร้อยคอให้ สร้อยข้อมือไม่ได้ซื้อให้ รู้สึกจะเป็นสร้อยคอสองเส้น แล้วก็แหวน <coughs> อืมแม้กระทั่งวันที่แม่เสียชีวิต ใช่ไหม คือพี่ก็ไม่ค่อยมีตังค์ช่วงนั้น แล้วก็พี่มีเงินไป พี่ยืมเงินก็ไป หมื่นหนึ่งหรือเจ็ดพันนี่แหละ พี่จำไม่ได้ พี่ก็เอาเงินเหลืออยู่ห้าพัน ห้าพันหรือสามพันเนี่ย ไปลงในงานศพแม่นะไปไปช่วยค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยอืมก็คือพี่น้องก็ประชุมกันนั่นแหละว่าแต่แม่มีเงินธกสไงแม่เข้าธกสก็ได้เงินธกสมาค่าทำศพใช่ไหมคะแล้วก็ ทุกคนก็ไปเงินธกสมันยังไม่ได้เพราะเราต้องจัดงานศพแม่ก่อนก็ใครมีตังค์เท่าไหร่ก็มามาลงช่วยกันนะนะอืม พี่ก็ลงไปสามพันหรือห้าพันนะพี่จำไม่ได้แล้วแล้วก็ พองานศพแม่เสร็จคือใครลงเงินเท่าไหร่ก็เอาคืนหมดนะนะ น้องชายก็ลงไปสี่ห้าหมื่นอะไรเงี้ยเขาก็ เขาก็ดึงกลับที่เขาลงทุนคือช่วยใช้จ่ายในงานศพแม่สำรองจ่าย แต่พี่ไม่ได้เอาคืน พี่ ไม่เอาคืน ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะแต่ว่า พี่ก็ไม่ได้เอาคืนจริงๆ คำว่าเสียสละของพี่มีเยอะ แต่พี่เสียตรงที่ว่า พี่พูดไม่ดีกับแม่ อืมนี่คือ ข้อเสียของพี่ พี่พูดไม่ดีกับท่าน พี่ตำหนิท่านอยู่เสมอ พูดซ้ำๆซากๆว่าแม่ไม่รักอย่างนู้นอย่างนี้นะ ไม่ดีเลย พี่ทำไม่ดีตรงนี้ พี่ไม่น่ารัก จะบอกทุกคนว่า ให้กตัญญูนะคะ อย่าทำไม่ดีกับพ่อแม่ อย่าคิดไม่ดี อย่าพูดไม่ดี ถ้าหากใครตอนนี้ที่เกลียดโกรธพ่อแม่อยู่ หยุดซะ ก่อนที่จะสายเกินไป ก่อนที่จะไม่มีแม่ให้ ให้ให้อภัย เออ พี่ก็ยังโชคดี จนนาทีสุดท้ายพี่ได้กราบขอขมาท่านเรียบร้อย และพี่ก็ ไปทำงานศพให้ท่าน เต็มที่ในวันนั้น วันนี้ก็ พูดแค่นี้แล้วก็ พรุ่งนี้ค่อยมาพูดเรื่องเรื่องกรรมต่อ หรือจะพูดพี่อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่า จะให้พี่พูดเรื่องอะไร เออจะให้พูดเรื่องกรรมของพ่อหรือจะให้พูดเรื่องกรรมของแม่หรือจะให้พูดเรื่องกรรมของพี่ต่อ เดี๋ยวมีอีก ตอนที่พี่ไปโดนอ่าพี่สาวแฟนรังแกน่ะ เออ เดี๋ยวมีอีกพี่ยังไม่ได้เล่าวันนี้เอาแค่นี้เพราะเมื่อคืนน่ะคิวคลิปยาวๆแล้วแบบว่าโอ้โหโหลดอยู่เป็นชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงกว่าจะขึ้นได้นะ ทุกคนนะเอาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า